สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับทีมงานศิษย์เจริญนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมด โอ้นี่เจอเท่าแก่แล้วนี่ มานานยังนี่
มาวันที่ยี่สิบหกครับ
นี่นะใส่ใส่มากี่คันนะ
ครับ ช่องครับอยู่เอาไปจอดอยู่น้องแคบพันหนึ่งครับ
โอ้นี่ไปไหนไปเที่ยวของถมอ้าวพี่ทักษ์สวัสดีครับ โอ้โห
ครับพี่
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ มางวดนี้ได้รถใหม่เลย เสีย เป็นไงได้เกี่ยวบ้างยัง
ได้เกี่ยวเลย
เออเกี่ยวไม่กี่ไร่เอง
กี่ไร่อะ
วันยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่เนาะข้าวเบาเนาะ
ครับฝนตก
โอ้โห
กูไม่เสียตังค์เลยนะไอ้เหี้ย
ไล่คันใหม่อะเทเลอร์
เทเลอร์เนี่ยกำลังมา
เอาไปยะ
กำลังมา
ครับ
โอ้โห นี่ครับทีมงานอะไรนะโชค
ทวีคูณครับ
ทวีคูณนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียน พี่ชายมาพาฝนพาฟ้ามาด้วยเลยนะเนี่ย โอ้โห ดีครับ มาได้กี่วันแล้วเนี่ย
ส่งทำมาแล้ว
อืม
รถรถไปเกี่ยวอยู่ไหนเสียหน่อย
นี่เกี่ยวสองชั้น
อ๋อ
อืมทั้งเกี่ยวทั้งจม
ไปเกี่ยวจม
ทีนี้น้ำดี
อืม เอ้าเลยเห็นอยู่คันเดียว
ครับไปจอด
เอาไปไว้ตรงแคบคันหนึ่ง
น้องแคมคันหนึ่ง
ครับ
โอ้โหแล้วก็เลี้ยงลงเกี่ยวยังไม่ได้นะ
ยังครับ
นี่ครับศิษย์เจริญ นี่ครับ ทีมงาน เอ่อโชคทวีคูณนะครับ คันเดิมคันคันเดิมไม่ได้พี่ตั๊ก
อันเดิมครับคันที่ผม
คันเดิมครับคันเดิม โอ้โหฝนตก ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวครับ เรียกว่า มาสองคัน วันนี้ได้มา เยี่ยมเยียนนะครับเครื่องเกียร์ไฟนะตัวนี้ สี่สิบแปดข้อ อย่างแรงเหมือนเดิมครับคันนี้ เอา เอฟ ซี ที่เข้ามาก็ ฝากฝากกันด้วยครับฝากกดติดตามแล้วก็ถูกใจ ศิษย์เจริญนี่ คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็เพิ่งมาได้ไม่กี่วันนะครับทีมงานนี้ โอ้ ฝนมาด้วยครับดูเทรลเลอร์ครับ อิซูเดก้า ร้อยเก้าห้านะ ตัวนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ ร้อยเก้าห้าสองเพลาครับ
ธรรมดาธรรมดา
แล้วที่จะมาในเทรลเลอร์ตัวไหน ฮิโน่
ฮีโน่ครับคันที่ เสี่ยนิวเขาซื้อใหม่เลย
ฮีโน่ตัวใหม่ครับเสียนิว จัดมาใหม่ๆเลยจะมาวันไหนเนี่ย
มาวันนี้แหละแต่รถไม่ได้มาลงนี่รถอยู่บ้านตะขอบ
อ๋อครับครับ นี่ครับ สายตรง มุ่งสู่บุรีรัมย์ อืมศิษย์เจริญในโล่งเลยครับแท่นเครื่องอะไรเนี่ย โล่งอะ โล่งมากเลย แบบปั๊มในยี่สิบสองครับ คันเดิม เอา เอามาฝากเพื่อนๆชาว YouTube ได้ ดูได้ชมกันนะครับ ในวันนี้ครับผม อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะได้เก็บเกี่ยวครับนะท้องทุ่งนาแห่งนี้ครับ อืม ดูหน้าเสียนะชื่ออะไรนะ
นิวครับ
เสียนิวครับเสียนิว ปีนี้ก็
ทุกปีนะนั่นน่ะ
ปีก่อนนั้นมาขับนะครับเอง
ครับ
ขับเองเลยปีนี้ก็น่าจะมาดูแลลูกน้อง
เต็มไปหมด
ลูกน้องคนเดิมไหม
คนเดิมครับ
อืม ตอนนี้มีอยู่กี่คันนะตอนนี้
สี่ครับ
สี่คัน มีของสิทธิ์
สองสุพรรณสอง
สอง ก็สุพรรณรถเกียวสอง ครับทีมงานนี่ก็ ไม่แน่อาจจะออกออกรถตีดินยังนี่
ออกแล้วครับ
ออกรถตีดินด้วยครับ อยู่จังหวัดไหนนะ
สุพรรณ
สุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีอำเภออะไร
บางปะมาครับ
บางปะมาครับผม เอาใครอาจจะเคยพบเคยเห็นนะครับก็ ทักทายกันนะครับทักทายกันทีมงาน เอ่อ
โชคทวีคูณ
โชคทวีคูณนะครับโอ้โหเอ๊ะคันนี้กี่ปีนะ
สองปีจะสามปีแล้วครับ
แถวบ้านปู่วิ่งไปไม่ไกลที่ทาง
จะออกเพิ่มอีกไหมนี่
ก็ดูแล้วว่าจะออกงาน
เส้นในที่วิ่งไป
<laughs> มันมาติดช่วงโควิดนี้
ชัยโย แล้วก่อนถึงสะพานใช่ป่ะ
อืมไปไปลงมาจากไหน
เส้นอะไรเนี่ยเส้นนั้นอะ
อยู่สุพรรณครับไปเกี่ยวที่สุพรรณครับ
ก็เกี่ยวแถวสุพรรณเนาะ
สามแยก
อืม
นาปัง
อ่างทอง
เอ้า
ที่เลี้ยวขวาไปอ่างทองแล้วไป
ใครติดตามมี TikTok มีอะไรไหม
ซ้ายอะ
มีเฟซอย่างเดียวครับ
มีเฟซก็มีเฟซชื่ออะไร
ชอโชคทวีคูณการช่างครับ
ชอโชคทวีคูณการช่างครับยังไงก็
ที่ข้าม
ฝากฝากเพื่อนๆ
ครับ
พอวิ่งวิ่งไปมันจะเจอ
ติดตามไปดูผลงานของเสนิวด้วยนะครับเสนิว
ไม่ใช่ใช่ใน
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
อายุยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเท่าแก่แล้วครับนะโอ้แสดงว่า
เทเติ้ลเทเติ้ลนะต่อบำรุงแล้วก็เยอะ
มีความชื่นชอบเกี่ยวกับ
ดินก็
รถเกี่ยวรถอะไรนี่
สามสี่รถดิน
มีรถตีดินด้วยครับ โอเคครับวันนี้ก็ พามาดูเดี๋ยวหน้าเกี่ยวอาจจะมีเวลาเดี๋ยวก็จะแวะมา
อ่า ครับผม
มาดูชมกันนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ ครับดีครับ
ได้ยินป่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่ครับสิทธิ์เจริญนะครับผม ฝากฝากทีมงานโชคทวีคูณด้วยครับ
เที่ยทางที่ชัยโยนะ
สุพรรณบุรีอยู่แถวแถวบางประมานะครับ
นี่วันที่ห้าขึ้นมาอีกสองคัน
วันที่ห้ามาอีกสองคัน
ครับ
อ๋อแสดงว่ามาตามๆกันเนาะ
ครับก็เกี่ยวข้าวที่บ้านจะไม่หมด
อ๋อ นี่ครับผม งามมากครับผม